ไปทั่วไปทีบแม่นี่ก็ยังใจบ่ดีอยู่ เท่า ข่อยว่ามันเป็นไล่ตังเลยเด้ ป้า คือสิเป็นคือข่อยคิดไว้บ่
คิดว่าจังไหนเถอะ
เอา มันหลายเดือนแล้วมันสมมาพระควรสิมาแล้วป่านนี้นะ เนาะ ไปเท่า ข่อยสิพาเจ้าไปซ่องเบิงเฮือนเบิงซ่านเขาไปถามพ่อถามแม่เขาเบิง
แม่นคือความอีเมวายอีหลีก็ละพอ เกิดว่าเขามาหอดเฮียนหอดซ่าแล้วเขาบ่ทันได้มาเฮียนเฮาเสี่ยวจังไรมันจะได้รู้กันป้า
โอ้การเสน่ห์สูกับแม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
อ้าวบอกจังบอกเจ้าสิว่าไปตี
อ้าวไป
โอ้กระเทยเถ่า มาแม่
หัวกระเทย
มาหาว่ากุดปุตพืชอยู่นี่ก็
แม่
ปึ้ง ไอ้มือนี่มือกวางขาดหลายหลายขาดเว้ยขาดตลอดต้นฉากแรกคุณน่ะ
<laughs> แม่ครับพ่อครับสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดี
บ้านเรา
เป็นจะได้ลูกหลานสุดใจ หมานเนี่ยบุลูก
เรื่องนั้นแม่บ่ต้องถามครับสุดใจหาไม่ได้สุดใจมาอยู่แล้วครับแม่
ต้องได้จะสี่แม่ลูกหอยเจ้า พิมพ์ แม่ถามมึงเลยว่าสุดใจว่าหมานหรือเปล่านะลูกถามมึงดูเขาเหมือนมาบ่
ไอ้สุดใจมาถึงไอ้สุดใจผู้ไปเที่ยวคือสิรวยหลับลนนี้หนักเส้นบานแท้ มาคือบ่ซื้อขนมมาฝากแม่ผู้ไปเที่ยวมาใหม่แม่
ไอ้ก็ไปซื้อมาฝากอยู่นั่นละซื้อมาแล้วนะยานน้ำพิมพ์มากินให้น่ะนะ
มาสำนีนึงบ่อาย
เอาน้ำพิมพ์ละหาผู้ใด
ไอ้เขาเหมือนบ่มานักกติใจไอ้สุดใจ
ก็เหมือนน่ะอย่าไปถามหามันเถอะ
เป็นหยัง
เมียนไหวมา
เมียใส่เดี๋ยวนี้
นนพิมพ์ มันมาแต่ว่ามันก็ฝากความมาหานนพิมพ์อยู่เด้
ไอ้เขาเหมือนเราฝากความมาว่าจะไอ้สุดใจ
มันว่า ขันนนพิมพ์สิเอาผู้ใดเก่าโลด มันน่ะไม่อยากได้นนพิมพ์ดอกพะนะ สำพนำน่ะมันยังว่าสำนวนพิมพ์เสกเขาเหมือนน่ะเป็นเมียคือเสี่ยวบ่ได้ดอกเขาเหมือนกันรอกิเลนไม่เจอนั่นล่ะ
ไอ้เขาเหมือนแล้วกาไปมันพิมพ์ป่านนี้แต่สุดใจ
นี่
ไอ้เบนไอ้เบนมาฝากความมาหาน้องน้ำกับน้องตาบอก
ฝากว่ามาเลยน้ำตับบักเบียนนะพวกมึงสองคนน่ะตายไม่ตายก็
ก้มขึ้นเลย
พานาพานา
เฮ้ยของกู
ไอ้สุดใจ เป็นความจริงหรือลวงหลอกพี่เอ้ย อย่าไปบอกผู้อื่นให้หัวหนูข่าวน้ำเด้อพี่บ่ได้เสียหายคือก็เพิ่นว่าดอกไอ้
คนคือเสียงโหเบิดบานแล้วล่ะนนพิมพ์นนพิมพ์ ดังไหนหมักเขาเหมือนมันกลับมาแล้วอายว่านนพิมพ์หาไปที่เป่าแต่งงานซะเนาะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้เสนนพิมพ์แต่งกับไผ่ไอ้สุดใจ
มันกับมีน่ะล่ะผู้สิแต่งให้นะ
เอา
อีแม่มันเข้าทางคอยละบาด
เฮ้ยให้ลูกเขาคุยกัน
สุดใจ
โอ้
เรื่องนี้แม่ก็คิดอยู่คือกันละลูก โอ้ว่าจ้า สิมีไผ มาเดี่ยวมาแล่ลูกสาวของแม่สนักลูก
มันก็มีนั่นแหละครับแม่
ฮะ
แม่จะไปคิดยากยังครับ พูดใจไปไหนก็ได้ครับแม่
จีหลีสวัสดิ์สุดใจ
ครับแม่
ใจ ถ้าจะมาจังสันแล้วขึ้นไปบอกพ่อบอกแม่มาสู่ขอมาแต่งนะที่มันแล้วนะลูก เรื่องนี้นะแม่บอกจังไหนลูกก็พาจังสันหลัก คุยกันเอาเด้อลูกแม่เนี่ยเปิดไฟเขียวตลอดเลย สำหรับลูก
ชุดใจมึงก็เมียนแม่เท่าให้กูนะเปียงชุดใจ
คุยกันเอาเด้อลูก
จะพาไฟแดงแม่กูติ
เขาจะเขาเหมือนม่านดิ
ขึ้นไปคุยกับไอ้มันแล้วสลา
ไอ้สุดใจ ขณะสุดใจหักบักนวลพิมพ์น่ะไอ้ไอขึ้นมาบ้านไปบอกพ่อบอกแม่มาแต่งนวลพิมพ์ซะได้ไอเด้อ
ปานนพิมพ์
ไป
พาพี่น้องไปแห่บุญบั้งไฟด้วยกันกับต้าหยองยุคคนเดียวนะพี่น้องครับ
โอ้จะดอกสะแบงมาถึงป่าแดงก็ดวงก็โดยฝนบ่ตกบ่พอยก็ถึงเวลาบ่ป่าบ่ฝน คนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอละนอ
โอ้ฮะโอละนอ
พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังเฮายังตรงก็ยังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอละนอ
โอ้ฮะโอละนอ
จากเมืองที่วุ่นวายสักกันมาโอบกอดความรักที่เฮายังอยู่ที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจหาย หายลืมมันมาเป็นอีสาน คุณบังไฟเดินหกขับบ้านเฮามาบุญเดินหกจุดบังไฟไว้บนมันตกอ่อนวอนฟ้าไว้บนมันตกตกแง่แง่ก็มาแก่เป็นน้อยตกไว้ไว้มาไว้เป็นปีโอ้โห โอ้โห บุญบังไฟเดินหกบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่เมืองหลวงแต่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมามันมันสุดท้ายกลับขึ้นมามันต้องสักที แต่จังว่าสาวสำน้อยสงกันได้ยังคอยเจ้าบ่เตาคิดนอเด้จนว่าใจบ่ราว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 จักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันกี่ก่อนอายยังหำฮอดน้ำเจ้าเดืออายยังหำคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหาย เกินวันมาเป็นลินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไว้ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าไว้ฝนมันตกตกแก่แก่ก็มาแก่กันหน่อยตกไฟไว้มาไฟเป็นปีโอ้โห บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมามันต้องสักการะกลับขึ้นมามันต้องสักทีโอ้โห
ไปต่อกับพระเอกขวัญใจเจน้อยหัวโปกต่อโชคสิริชัยครับพี่น้อง
โอ้ยฉายาดีๆก็ว่าเนี่ยพ่อใหญ่เรียกจนหิมปีนเลย เฮ้ย โอ้ยหอมผัดกะเพราเด้ หิวอีกแล้ว
อ่ะพี่น้องไปขี่รถไฟด้วยกันเลย
กล่องหนึ่งครับกล่องหนึ่ง เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกละลูกไผ่หนอมาสวยแต่นะมางามแค่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าเปรี้ยวความขาวและสูงยาวอาลาปาดคนปาดมาเป็นตาอ่อนซ้อนสะบเห็นแต่ยามละอ่อนเห็นแต่น้อยสิคอนุ่มเบิกก่อนเห็นแต่น้อยสิคอนุ่มเบิกก่อนเดี๋ยวนี้คำก่อนละมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาใดบอแล้วนะเอามาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม โยโย่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโย่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไปจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บอละน้องไปน้ำละพี่บอละน้องสิบ่เฮาสิบ่ไอ้สิพาไปเที่ยวพาน้องคนเดียวไปเที่ยวใส่ก็ได้รับรองได้ตัวละนางนั่นละนะละนวลนางนี่นะ ละนะละนวลนางนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยนกกระแตละบินข้ามไปไผ่ไหนใคร ความใหญ่ขอเสียงหน่อยเลย โอ้ ใหญ่คักแค่นอ เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกละลูกไผ่นอมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าเที่ยวข้อขาละสูงยาวอ่านอ่าน อันละอ่อนตอนเราไปเห็นแต่ย้ำละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามวันละมีแฟนแล้วไปเมละไปละมีแฟนแล้วไปนี่เมละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสบายเอาใดบอละนะเอามาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟ พี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วก็ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บอละน้อง ไปน้ำละพี่บอละน้องสิว่าให้สมองไอ้สิพาไปเที่ยวถ้าน้องคนเดียวไปเที่ยวใส่ก็ได้รับรองได้แต่ตอนละนางนั่นละนาละนวลนางนี่นะ ละนาละนวลนางนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้